น้องนโมมาลาทุกท่านนะคะ ช่วงเวลาสั้นๆที่พวกเราได้ส่งกำลังใจ ส่งแรงใจให้กับน้อง แต่มัน มันสายไปอะนะคะ กว่าน้องจะมาถึงมือแม่ กว่าน้องจะถึงมือหมอ ทำให้ไม่สามารถที่จะยื้อชีวิตน้องไว้ได้นะคะ หมอโทรมาให้แม่ไปรับน้อง แม่ก็อึ้งนะแบบ คือแอบหวังไง แอบหวังว่าเขาจะรอด แอบหวังว่าเขาจะหาย จะได้กลับมาเป็นสมาชิกตัวหนึ่งในบ้านสิชลนะคะ ถึงขั้นว่าตั้งชื่อให้เขาว่าน้องนโม แต่สุดท้าย เขาก็ไม่ได้กลับมาอยู่กับพวกเรานะคะ แอบเศร้านิดๆแหละ เอ็นดูเขาไง ความตั้งใจตอนแรกกะว่าไปรับน้องแล้วก็จะส่งร่างน้องให้กับหลวงพ่อนะคะ เพราะว่าเขามาจากวัด ก็จะส่งกลับให้หลวงพ่อเนาะ ให้เขาไปอยู่ที่วัด แต่บังเอิญหลวงพ่อไม่อยู่ค่ะ หลวงพ่อติดกิจนิมนต์ ก็เลยทิ้งน้องไว้ไม่ได้ แม่ก็เลยต้องเอาน้องกลับมาฝังไว้เองที่บ้านนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้แจ้งหลวงพ่อว่าน้องจากไปแล้ว เพราะว่าไม่เจอท่านน่ะนะคะ แม่ก็ขอบพระคุณทุกความเมตตาทุกกำลังใจทุกการช่วยเหลือที่มีต่อน้องนโมนะคะ ก็เป็นอีกครั้งอีกอีกวันหนึ่งอะนะที่รู้สึกแบบเศร้านิดๆนะ เพราะว่าแอบหวังไง แต่ถ้าเราคิดในไออีกมุมหนึ่งก็คือน้องหมดกรรม ในภพภพภูมินี้แล้วอะนะคะ น้องก็คงจะได้ไปสู่ภพภพภูมิที่ดีกว่านี้ พรุ่งนี้วันสงกรานต์แม่ก็ตั้งใจไว้แล้วล่ะค่ะว่าจะไปทำบุญที่วัด แต่แม่จะทำบุญให้น้องแล้วก็เด็กๆที่ได้เสียชีวิตไปอะนะคะ เพราะว่าหลวงพ่อกลับพรุ่งนี้อะค่ะ <sighs> ยังเหลือแต่เจ้าเตี้ยแหละที่ต้องดูแลที่ต้องรักษากันต่อไป ขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะที่ให้กำลังใจน้องนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือน้องนะคะ